คุณเพื่อนเพ่เอเล่นแต่แก้แต่
คุณพลครับ มาซื้ออะไรลูก
น้ำ
ไปเลือกน้ำกัน
กินเลย
ไปดูของกัน แล้วเอาข้าวอะไรครับ
กินเลยไหม
โอเค เดี๋ยวไปจ่ายตังค์เดี๋ยว ไปดูของเล่นก่อน อ้าว อันนี้มีอะไรบ้าง หูของหมดเกลี้ยงเลย โคน ไอติมโคนแบบทำนี่ที่เราซื้อไปเล่นกัน เฮ้ย
เอ็ม
อันนั้นยังอยู่อยู่เลย อันนั้นอะไรนะ อันนั้นแถมอะไรลูกโปเกอันนั้นอะแม่เหล็กเหรอ
แถม สเตปเปอร์
อ๋อ สแตมเปอร์ ไปดูล็อกนู้นเนาะ นี่ขนมกระดาษก็มี ไม่ ของเล่นมีแค่2ล็อก มีอันนี้อะไรเนี่ย ไดโน อ้าว
กินมาม่าหรือเปล่า
เอาสองกล่องเลยเหรอ
สองกล่อง
แถม อุ้ยอันนี้สวย
70คุ้มได้
ได้ดูบ้าบู
ขุนพลเอาเป็นข้าวอ่ะ
ได้ดูบ้า
จ้ะ ข้าวกับ ปูอัดก็ได้ อันนี้แวนการ์ด
199
อะไรหรอ
หุ่นยนต์
ดีกว่า
12 ตัว
คือหุ่นเรื่องอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้
อันนี้เป็นชุดทำอาหาร
239
ไม่ใช่
แพงแพงอ๋อชุดคุณหมอ
นี่ หมอ
ขอโทษ
เอาข้าวอะไรนะข้าวไข่เจียวเหรอ
แล้วก็หมอหมี
ข้าวไข่เจียวก็ได้
หมอตุ๊กตา
มีตุ๊กตานี้ด้วย
มาตาปลาต้นที่
อันนี้เป็นเซเว่นที่เวโรนาของเยอะเหมือนกันนะ
นี่
อันนี้ผลหมุนสิลูกลองดูสิ
ที่
มันมีลานอยู่มั้ง
ที่ดูที่ดู
นี่นี่พล
ฮ่า
79 บาท สวยไหม หันหน้ามาทางนี้สิ หันอันนี้มาให้หน่อยครับ เฮ้ยทำไมมันเป็นชิงช้าสวรรค์ที่เร็วขนาดนี้ เวียนหัวตายพอดี
เย้
ไหนลองดูแบบที่มันไม่หมุนสิเป็นยังไงครับ <laughs> โอเค
ฉันขอเอาอีกนะ อย่าลืมกดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย